สวัสดีครับผมชื่อวุฒินะฮะส่วนแม่ค้าชื่อปูเป็นเจ้าของร้านก้อยต้มส้มตำอุดรครับ 5-6 ปีแล้วครับคือเมื่อก่อนเราเป็นพ่อครัวอยู่ที่แคมป์ก่อสร้างตำให้เพื่อนกินเพื่อนก็บอกว่าฝีมือใช้ได้น่าจะไปเปิดร้านเขาก่อสร้างเสร็จเขาย้ายไปทำที่อื่นแต่เราไม่อยากตามไปด้วยเราก็เลยหันมาขายส้มตำ พอลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นลูกค้าก็แนะนำว่าน่าจะมีเมนูนั้นเมนูนี้เพิ่มขึ้นเราก็ไปศึกษาค้นคว้าจากโลกโซเชียล YouTube บ้างอันนี้บ้างว่า ส้มตำร้านอื่นมันมีตำอะไรบ้างอย่างที่ลูกค้าเคยไปกินมา เราก็พัฒนาตามลูกค้าบอกเรามีเมนูเพิ่มมากขึ้นจากส้มตำธรรมดากลายเป็นตำป่าตำทะเลตำทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ มันก็เลยกลายเป็นแนวคิดที่เราว่า เราอยากขยายร้านให้มันดูใหญ่ขึ้นและมีเมนูที่ลูกค้าต้องการเราก็เลย ขยายออกมาข้างนอกเพื่อให้มันดูใหญ่ขึ้นแล้วก็มีที่ให้ลูกค้านั่งกินได้จากวันละ80ถึง100ทุกวันนี้เราขายได้ วันละประมาณ200ถึง300ครกต่อวัน พอดีมีเพื่อน ที่อยู่ภายในตลาดด้วยกันเขาแนะนำมาว่า ทำไมไม่ไปกู้สินเชื่อกับไทยเครดิตล่ะอนุมัติง่ายไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะไม่ต้องมีคนค้ำก็สามารถกู้ได้ทำให้เรามีเงินทุนในการออกมาเปิดร้านใหญ่ๆข้างนอกและทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือโต๊ะอีก2ตัวตู้อีก1ใบ แล้วก็เตาปิ้งย่างแล้วก็มีโต๊ะให้ลูกค้านั่ง สิ่งสำคัญที่สุดในการเปิดร้านอาหารครับผมคิดว่า น่าจะเป็นการเอาใจใส่ ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ทำให้เขาประทับใจ แล้วกลับมาซื้อซ้ำทำให้เป็นแรงผลักดันให้ร้านเราอยู่ได้และไปรอดใน ช่วง ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ